มาถึงอีกข่าวหนึ่งแหมภูมิใจที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีตัวอย่างของความสำเร็จมาให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับคือมีผู้ประกอบการเนี่ยเขาไปขอทุนแล้วเขาได้ทุนจากกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือว่า TED Fund นะครับคือ TED Fund เนี่ยเขาจะให้ทุนสนับสนุนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ทำงานด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับเป็นทุนแบบให้เปล่าเลยนะฮะก็ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทจนถึง สองล้านบาทเลยครับ นำทุนตรงเนี้ยไปเริ่มต้นทำธุรกิจล่าสุดครับทาง TED Fund เขาก็ลงพื้นที่จุดแรกที่เขาไปเนี่ยนะครับคือจังหวัดพะเยาเชียงรายไปติดตามความสำเร็จของผู้ประกอบการที่เขาได้รับทุนสนับสนุนจาก TED Fund เป็นผู้ประกอบการธุรกิจใดบ้างเนี่ยฮะเดี๋ยวดูกันเลย ที่แรกที่เขาไปเนี่ยเขาไปติดตามจากดรชาญวิทย์ตรีเดชนะฮะดรชาญวิทย์ตรีเดชเนี่ยผู้จัดการกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม ท่านก็ลงพื้นที่นะครับที่มหาวิทยาลัยพะเยาจังหวัดพะเยาไปติดตามความสำเร็จของผู้ประกอบการธุรกิจชื่อว่าสกัดเก่งนะครับสกัดเก่งเนี่ยเป็นผลงานของดรธนพัฒน์แพ่งเกษรเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยแหละครับคืออาจารย์เนี่ยได้รับทุนสนับสนุนจาก TED Fund หนึ่งแสน บาทแล้วก็นำไปพัฒนาแผนธุรกิจชุดสกัดเก่ง ถือว่าเป็นการปฏิวัติกระบวนการสกัด ดี เอ็น เอ เป็นอุปกรณ์สกัด ดี เอ็น เอ แบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับซึ่งก็จะต่างจากชุดสกัด ดี เอ็น เอ ตามท้องตลาดเพราะว่าเป็นชุด ดี เอ็น เอ ที่ไม่ต้องใช้เซนทริฟิวจ์ หรือเครื่องมืออื่นๆเข้าไปช่วยเลยเพราะฉะนั้นก็จะทำให้การสกัด ดี เอ็น เอ ทำได้ในทุกที่แม้ว่าจะไม่มีเครื่องเซนทริฟิวจ์ในห้องแลบก็ตามหรือว่ามีทุนต่ำก็สกัด ดี เอ็น เอ ได้นะครับที่เรามานี่คือที่นี่ที่เห็นในภาพนะครับคือโชคอนันต์ฟาร์มอยู่ที่อำเภอป่าแดดเชียงรายครับก็ไปติดตามความสำเร็จของผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องประเมินสภาพน้ำครับของคุณสุขมิตรทีฆเสนีนะครับคุณสุขมิตรเนี่ยได้ทุนจาก TED Fund ไป หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทก็นำไปพัฒนาเครื่องประเมินสภาพน้ำถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเลยนะครับใช้งานง่ายคือหน้าจอนี่แบบทัชสกรีนเลยนะฮะแล้วก็มีตัวทุ่นลอยน้ำใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ด้วยมีฟังก์ชันฉุกเฉินนะฮะคือถ้าเกิดเหตุอะไรฉุกเฉินเนี่ยแจ้งเตือนเข้าระบบไลน์เลยนะครับก็จะช่วยป้องกันไม่ให้สัตว์น้ำตายถือว่าเป็นที่น่ายินดีมากๆเพราะอุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยพอออกสู่ตลาดคนสนใจสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับหรือว่า TED Fund พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับผู้ประกอบการบริษัท ไอ ซี เอ็ม Electronic นะครับก็เป็นน้องผู้ประกอบการนะครับที่ได้รับทุนจาก TED Fund น้องก็ได้มาช่วยปัญหา pain point ของผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับซึ่งทำเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับแล้วก็ประสบปัญหาในการที่จะควบคุมสภาพน้ำนะครับในบ่อเลี้ยงซึ่งส่งผลทำให้เกิดการตายในปลาที่เลี้ยงนะครับ น้องก็ได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาโดยโดยการทำโครงการเครื่องประเมินสภาพน้ำนะครับซึ่งเครื่องประเมินสภาพน้ำตัวนี้ก็ได้รับทุนจาก TED Fund ไปนะครับก็น้องก็ไปคิดค้นพัฒนาเครื่องนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการที่ช่วยติดตามคุณสมบัติของน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าออกซิเจนค่า พี เอช หรือว่าอุณหภูมิต่างๆนะครับแล้วก็สามารถส่งสัญญาณไปไปควบคุมเครื่องตีน้ำแล้วก็สามารถทำให้น้ำเนี่ยกลับสู่สภาวะที่ที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของปลาได้นะครับก็สามารถช่วยลดอัตราการตายของปลาในบ่อนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยครับมันมันจะมีทุนที่ TED Fund เปิดอยู่ตอนนี้นะครับชื่อ TED Youth Startup นะครับยุววิสาหกิจเริ่มต้นนะครับก็จะเน้นเน้นให้ทุนกับน้องๆในมหาลัยนะครับอย่างที่เรามาดูในวันนี้ก็คือเป็นทุนที่แบบตรงกับสเปคของเราเลยนะครับ TED Youth Startup เราเปิดรับสมัครอยู่ในในช่วงนี้เลยนะครับเดือนกุมภาพันธ์แต่ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมตอนนี้เรามีรอบที่สองนะครับก็จะเปิดในช่วงเดือนพฤษภาคมก็เรียนเชิญมาสมัครกันนะครับก็ติดตามได้ที่ เว็บไซต์ของกองทุน TED Fund นะครับแล้วเราก็มีทั้ง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยครับ
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะที่ ช่องทางการติดต่อของกองทุน TED Fund นะครับ